ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า พระจันทร์ฉายแตกหักคมเพชรภาคสาม พระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย muaythai ยิม พร้อมแตกหักภาค สาม กับคมเพชรโชติบางแสนในศึก ONE ลุมพินี นัดปฐมฤกษ์วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ณเวทีมวยลุมพินี ไม่หวั่นแม้รูปร่างจะเล็กกว่า พร้อมเผยไฟต์นี้มั่นใจ เน้นในการซ้อมทุกอย่าง ถ้าผ่านคมเพชรได้เตรียมไล่ล่าเข็มขัด ONE Championship คืน หากมีโอกาส พร้อมฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วย กุมารดอยพร้อมบวกบังต่อศึกเพชรยินดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยราชดำเนิน คู่เอกมนุษย์ลูกโป่งกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่พร้อมปะทะบังตอพ่อหลักบุญ ที่ฟอร์มสดชนะมา ห้า ไฟต์รวด โดยจะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เอฟ ซี ห้ามพลาดเด็ดขาด เสี่ยตู่ ส.โชคมีชัย โพสต์เฟซบุ๊กขอบคุณสำหรับรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมกราบขอบคุณคณะกรรมการผู้บริหารสนามมวยช่องเจ็ดสี โปรโมเตอร์พีรพงษ์ธีระเดชพงศ์หรือป่าชุนเกียรติเพชร นายหัวพลันชัย อดิเทพวรพันธ์ นายอภินันท์ชวลิต นายกเอท่าสาลา และผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกๆท่านสำหรับรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสนามมวยช่องเจ็ดสี รถถังลาบวชรถถังจิตเมืองนนท์โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแจ้งข่าวเรื่องบวชวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นวันที่ผมลาบวชเพื่อพ่อแม่ อยากเรียนเชิญพี่ๆน้องๆ มาร่วมกินเลี้ยงในงานกัน ณ วัดอินทาราม ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โต๊ะจีนรับประทานอาหารเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนั้นผมอยากเห็นพี่ๆแฟนมวย และคนที่รักเป็น เอฟ ซี มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ไม่ได้ทักส่วนตัว ผมแจ้งทางนี้ครับ เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านสองนับหนึ่งน็อก ชิงกิตอาราซอฟชนะน็อกซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินยกสองคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทพร้อมรับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์ เก่งจริงซิลนักชกไทยลวด โดยซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินโพสต์เฟซบุ๊กหลังพ่ายน็อกชิงกิตอาราซอฟว่า ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับวันนี้ พวกเราคนไทยเป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์บอลกันต่อไป
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน